ทางสำนักจุฬาราชมนตรี โดยผู้สนอง บัญชา คือดร.อับดุลลอฮ์หนุ่มสุขท่าน มีหนังสือ ว่าท่านจุฬาได้กำหนดวันนะ อีดิ้ลอัฎฮาปีนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่5ใช่ไหม ที่5นะ ตุลาเลย5ตุลาใช่ไหม วันที่5ตุลาคม นั่นก็แสดงว่า วันเสาร์ มันก็จะตรงกับวันที่9เดือนตุลฮิจญะห์ วันที่5ตรงกับวันที่10เดือนตุลฮิจญะห์ตามคำประกาศนี้ นะตามคำประกาศนี้ ส่วน Saudi กำหนดวันวุกุฟคือวันศุกร์ ใช่ไหม วันอีดิ้ลอัฎฮาคือวันเสาร์ ก็ว่ากันไป Saudi เขากำหนดอย่างนั้นไม่ต้องไปพูดหรอกว่าวันทุ่งอะรอฟะฮฺนะมันมีอยู่ที่เดียว ทุ่งอะรอฟะฮฺนะมีที่เดียวจริงแต่วันอะรอฟะฮฺล่ะ จะเอาที่หรือจะเอาวัน เอาดิ พูดอยู่ได้ที่นะมันที่เดียวแต่ถามว่าวันละวัน วันล่ะ วันน่ะมันมีมากกว่าหนึ่งวันได้ไหมล่ะมันก็มีได้สิเป็นผลมาจากอะไรล่ะ ดูเดือนไง เอ้า ทำไมต้องดูเดือนด้วยล่ะเดือนนี้ไอ้ทำไมต้องดูเดือนด้วยล่ะอีดนี้นะทำไมต้องดูเดือนด้วย อีดนี้นะมันน่าจะตามวันวุกุฟสินะ ฟังดูนะมันก็ดีหรอกแต่ว่าทาง Saudi เนี่ยเขาไม่ได้ประกาศนะว่าให้ไปตามวันวุกุฟเขาเนี่ย เขาบอกให้ตามคำตัดสินของผู้ปกครองในบ้านเมืองของท่าน ในฟัตวาเนี่ยเขาเขียนไว้ชัดเจนฟัตวาละจนะอัดดาอิมะห์เนี่ย เขาว่าให้ตามผู้นำที่เป็นองค์กรอิสลามในประเทศนั้นๆเพราะสิ่งที่เขาเห็นพ้องต้องกันก็คือว่ามินัลมุตตะฟะกิอะลัยฮิอันนะ ฮุกมัลฮากิมเอากรารวะลียิลอัมริยัรฟะอุลขิลาฟฟิลอุมูริลมุคตะลฟิฟีฮา สิ่งที่เห็นพ้องต้องกันระหว่างบรรดานักปราชญ์นะ ไม่ใช่โต๊ะครูบ้านเรานะ แท้จริงการหุกกลมชี้ขาดของผู้ปกครองหรือการรับรองแถลงการของวะลียิลอัมใครวะลียุลอัม คนที่มีหน้าที่รับผิดชอบกิจการของศาสนาอิสลามใครอ่ะ คงไม่ใช่นายนั่นนายนี่แล้วมั้งมีอยู่คนเดียวแล้วมั้ง วะลีอุลอัมรน่ะใครล่ะ ก็องค์กรที่เขารับผิดชอบน่ะใครล่ะ นะ คือบางคนก็ไม่ยอมรับอีกไปอ้างนั่นอ้างนี่ว่าไม่ใช่บอกจุฬาไม่ใช่ ก็ถ้าสมมุติว่าคสช.เขาบอกว่าให้มุสลิมเนี่ยส่งตัวแทนผู้นำสูงสุดมาเจรจา กับหัวหน้าคสช.หรือประธานคสช.ส่งใคร ส่งเช็ค หรือส่งอาจารย์นั่นอาจารย์นี่ ส่งได้คนเดียวเท่านั้นแหละตอนเนี้ย ส่งนายอาซีส สลาสรีสอเสือ นายอาซีสพิทักษ์คุมพลจุฬาราชมนตรีส่งคนนี้ได้คนเดียว ส่งคนอื่นได้ไหมล่ะ ไม่ได้การรับรอง แถลงการของวะลีอัมยารฟะอุลคิลาฟะจะขจัดข้อเห็นต่างหรือข้อขัดแย้ง ในประเด็นที่เห็นต่างนั้นแปลว่าถ้ามีการให้น้ำหนักมีคำประกาศออกมาเป็นอันยุติไอ้ข้อขัดแย้งที่เห็นต่างจะตามวันไหนดี เอาไงดีอะตรงเนี้ย เพราะอะไรเพราะมันเป็นเรื่องสืบเนื่องมาว่าเขาประกาศไว้แล้วให้ดูเดือนวันใด วันพฤหัสป่ะ หรือวันพุธ วันพุธค่ำลงใช่ไหม ให้ดูวันพุธค่ำลงนะเขาประกาศมาแล้ว หลังดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าของวันพุธนะให้ดูจันทร์เสี้ยวนะเพื่อกำหนดวันที่หนึ่งแล้วก็วันอีดิ้ลอัฎฮา ถามว่านี่เป็นการปฏิบัติตามคำสั่งของกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ถูกต้อง ยัสอะลูนะกะอานิลอะฮิลละกุลฮิยะมะวากีตุลินนาสวัลฮัจญ์ ถามว่า ไออีดฮัจญีเนี่ยต้องดูเดือนไหมอ้าวก็กุรอานบอก พวกเขาเหล่านั้นจะถามท่านโอ้มุฮัมมัดถึงบรรดาจันทร์เสี้ยวว่าทำไมมันมีลักษณะอย่างนั้นแรกๆมามันก็บางๆบางๆต่อมามันก็ค่อยๆโตโตโตขึ้นมาแล้วมันก็หายไปอีก ทำไมมันเป็นอย่างนั้นจันทร์เสี้ยว หรือพระจันทร์เนี่ย กุลฮิยะมาวากีตุลินนาสมุฮัมมัดจงกล่าวเถิดว่าไอ้ที่มันเป็นอย่างนั้นนะมาวากีตุลินนาสเป็นตัวกำหนดเวลาให้แก่ผู้คน วัลฮัจญีกลัวเดี๋ยวจะไปกันออกไง กำหนดฮัจญีด้วย ก็ไปเอาออกสิถ้าบอกว่าถ้าว่าอีดนี้ไม่ต้องดูเดือนน่ะไปเอาออกซะตรงอายะห์นี่ไปคัดออกซะ มันไม่มีอะไรมันจะชัดไปกว่าตรงนี้หรอก กุลฮิยามาวากีตุลินนาสนี่มันคุมหมดวัลฮัจญีมากล่าวเฉพาะ กลัวเหมือนกับ รู้เลยว่าบ้านเรามันจะมีปัญหามาแบ่งกันระหว่างอีดเล็กกับอีดใหญ่ กันไม่เรียบร้อยแล้วฮัจญีด้วย ก็แปลว่าฮัจญีน่ะจะรู้วันวุกุฟได้น่ะต้องรู้วันใดก่อน วันที่หนึ่งสิไม่งั้นจะไปกำหนดวันที่9ได้ไงอ่ะ ประเด็นก็คือแล้วจะรู้วันที่หนึ่งได้ไง ก็ดูเดือนมันก็กลับไปอีรอบเดิมนั่นแหละตามเดือนใครเดือนมันหรือว่าเดือนทั่วโลกมันก็มีอยู่สองอันนี่แหละ ก็ Saudi เขาไม่ตามใครถ้าเกิดสมมติว่าไม่เห็นแล้วก็ทางบ้านเราบอกเห็นแล้วแจ้งไปนะ Saudi เขาจะเอาไหมล่ะ Saudi นะเขาฟังไหมล่ะ สมมติว่าเราไปเชิญมาเลยบอก กรรมการจังหวัดกรุงเทพมหานครไปเชิญสถานทูตอุปทูตของ Saudi อาระเบียเดินทางมาด้วยไปที่เขาสามมุก แต่ตอนนี้ไม่ใช่ตอนนี้ก็ไปที่พัทยา ไปดูกันที่โรงแรม ชั้นที่อะไรจำไม่ได้แล้วเพราะไม่เคยไป เขาว่าตรงนั้นแหละมันดีที่สุดเลยวิวทัศนวิสัยมันดีเขาว่าตรงนั้น เพราะว่าแถวชลบุรีเนี่ยบางทีหมอกจากโรงงานเยอะ เห็นไม่ชัดเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เมื่อก่อนเนี่ยขึ้นเสาบางสุเราเนี่ยเขาปากกระสร้อยก็เห็นเขาสามมุกเนี่ยชัดเจนเขาอีโต้เนี่ยโอ้โห ชัดเดี๋ยวนี้ไม่รู้เรื่องแล้ว เห็นไหม เขาก็ไปดูที่นั่นถ้าสมมติว่าไปเชิญสถานทูต Saudi อาระเบียแล้วก็กลุ่มประเทศอาหรับไปด้วยปรากฏว่าไอ้คนที่ดูน่ะมันเห็น คณะที่ไปทั้งหมดเห็น เสร็จแล้วไอ้ทาง Saudi อาระเบียน่ะปรากฏเขาดูกันแล้วไม่เห็นเขาดูกันไม่เห็น อุปทูตก็ส่งเรื่องขึ้นกลับไปทางนู้นบอกที่ประเทศไทยก็เห็นกันนะเขาฟังไหม เขาจะฟังไหมล่ะยืนยันได้ไหมล่ะว่าเขาจะฟังนะ เขาก็ไม่เอาอยู่ดีแหละ ใช่หรือเปล่าล่ะ เขาก็ไม่เอาอยู่ดี เพราะนั้นก็แปลว่า กรณีดังกล่าวนี้มันก็กลับมาอีรอบเดิมก็คือเรื่องเดือนเมื่อของเราประกาศไปแล้วมันไม่เห็นมันก็ต้องตักมีละเดือนก่อนก็คือเดือนดุล กอดะให้ครบ30นับวันถัดไปเป็นวันที่หนึ่งคือวันนี้เมื่อวานน่ะมัน30นั้นก็ว่ากันไป วันนี้มันเป็นวันที่หนึ่งบ้านเรา ไอ้ของเขาเนี่ยมันวันที่สองก็เรื่องของเขา ไอ้เขาวุกุฟกันที่ทุ่งอะรอฟะห์น่ะมันก็ใช่เขาพูดเยามูอารอฟะตาเขาไม่ได้พูดถึงสถานที่เขาพูดถึงวัน วันเป็นผลมาจากการกำหนดเห็นป่ะกำหนดวันคือดูดวงจันทร์ ยกกันอยู่นั่นแหละ วันอะรอฟะตะนะ วันอะรอฟะ วันยามุอะรอฟะตะวะยามุนนะฮรีวะอายามุตตัชรีกี ไล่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 นบีกล่าววันอะรอฟะห์หลังและนบีกล่าว วันเชือดหลังวันอะรอฟะห์ มันก็ถูกอยู่แล้ว แต่ในบางริวายาตน่ะไม่เรียงกันด้วยซ้ำก็มี ไปดูสิเขาริวายะบิลลัฟซีและวาวนี่มันไม่ได้บ่งตัรเตบ วาวนี่มันไม่ได้บ่งตัรเตบวาวนี่มันลิมุตละกินจัมมันรวมแปลว่า วันอะรอฟะห์ วันเชือด อีก3วันหลังจากนั้นน่ะ ฮุนนะอีดูนะอะห์ลัลอิสลามเป็นวันอีดของเราชาวอิสลาม อายามุอัคลินวะชุรบินเป็นวันกินวันดื่ม อ้าวแล้ววันอะรอฟะห์เราว่าไงถ้าว่าเหมือนกันหมดเอาลองเอา กูก็เหมือนกันหมดนะ วันอะรอฟะห์น่ะ คนที่ไปทำฮัจญีไปวุกุฟที่นั่นน่ะมีสุนัตให้บวชป่ะ ไม่มีสุนัต แล้วก็ค่อนข้างจะมักกะโรด้วยมั้ง แล้วเราล่ะโอ้สบายมากวันอะรอฟะห์คนทางนู้นเขาทำอะไรกันลับบัยกัลลอฮุมมะลับบัยลับบัยกะลาชะรีกะละกะลับบัยบ้านเราอะลับบัยเนี่ย เราตักบีร แปลว่ามันไม่ได้เหมือนกันทั้งหมดหรอกจะไปเอามาเนี่ยใช่ป่ะแล้วก็บอกว่าวันกินวันดื่มเอาแล้ววันอะรอฟะห์ล่ะ ให้บวชไม่ใช่หลักของเรานะ ให้บวชไม่ใช่เหรอ แปลว่ามันเรื่องเวลาก็จะไปยุ่งกับมันเวลาไม่ตรงกันก็ไม่เป็นอะไรเราอย่ามาอ้างเลยว่าทุ่งอะรอฟะห์มีที่เดียวก็วุกุฟกันที่เดียวก็ใช่ไม่ได้ว่าอะไร ไม่ได้มีที่ท้องสนามหลวงด้วยหรอก ทีนี้ประเด็นมันก็คือเอาแล้วพวกเราก็ยุ่งกันแล้วเอาไงก็บอกแล้วถ้าตามผู้นำจบถ้าไม่ตามผู้นำก็คือท่านก็ไปตามสเปะสปะนั่นแหละตามโทรทัศน์ที่มันไปตามหากันนะ แล้วใครเขาตั้งแกล่ะถามหน่อยสิมันเป็นองค์กรนะองค์กรแกที่ตั้งชื่อยาวบืดเลยนะใครเป็นคนตั้งแก ตั้งกันเองมีกรรมการกี่คนลงว่าสิ เวลาเช็คมึงก็ไปตามเช็คคนนั้นคนนี้ไปเช็คจากใครเช็คจากองค์กรในประเทศอื่น โอ้ประเทศนั้นเขาประกาศแล้วองค์กรสูงสุดเขาประกาศแล้วว่าเห็นเดือนโอ้ตามได้ตามได้ไอ้องค์กรต่างประเทศน่ะดันไปตามแต่องค์กรในประเทศดันไม่ตาม ไม่ใช่ตาสีตาสาใครที่ไหนมันเห็นเลยมันก็ได้นะ ไอ้ที่เช็คกันน่ะทางเน็ตเนี่ยก็คือต้องไปดูว่ามันอิงกับองค์กรอะไร ไปไปมามาเอาออก กลายเป็น ยามันมึงเป็นอะไรมึงเห็นไหมล่ะ เดือนยามันมึงเดือนจีนมึงอะไรเนี่ย ใช่ป่ะ ใครจะไปรู้เลยไอ้เรามันถามว่าตัดออกไปสิไอ้ประเด็นตรงเนี้ยฮุกกลมของอัลลอฮ์มันต้องยั่งยืนลองถ้าไม่มีเน็ตแล้วแกจะทำยังไงไม่มีโทรศัพท์แล้วแกจะทำยังไง ที่พูดเรื่องฟาลักแล้วก็บอกทำไม่ได้ ใช่ป่ะดาราศาสตร์นี่ไม่ได้จะมาคำนวณนั้นไม่ได้ แล้วก็ไอ้ที่แกทำกันอย่างเงี้ยที่ทำกันเนี่ยมันมีไงสมัยรอซูลุลลอฮ์ ใช่ป่ะ นะข้อที่หนึ่งตามผู้นำ ข้อที่สอง บวชตามวันจะบวช วันไหนก็ได้ วันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามเนี่ยหนึ่งของใครหนึ่งของเขาหนึ่งของเราก็ยังบวชได้ไม่มีปัญหา เพราะมันเป็นต้น10วันต้นของเดือนซุล ฮิจญะห์ซึ่งเป็นวันที่มีความประเสริฐในรอบปี ให้บวชได้ยกเว้นวันที่10คือวันอีด วันที่10วันที่10เนี่ยเขาไม่ให้บวชและผนวกมาอีก3วัน10 10 11 12 13อายามุตตัชริกวันตากเนื้อเนี่ย ผนวกเข้ามาด้วยห้ามบวช อ้าว ทีนี้ วันที่ส่งเสริมเป็นไฮไลท์ให้บวชก็คือวันที่9วันอะรอฟะฮฺ เอาวันศุกร์ดีหรือเอาวันเสาร์ดี ในหนังสือมัจมุอะอัลฟะตาวาของท่านเชคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์เราะฮิมะฮุลลอฮ์ตอบไปชัดเจนไม่มีการขัดแย้งในบรรดาอุลามะ ที่เชื่อถือได้ ว่าอนุญาตให้ทำการถือศีลอดได้ทั้งสองวันนั้นไอ้วันที่มันขัดกันนะว่ามันเป็นวันที่9วันไหนแน่ระหว่างวันศุกร์กับวันเสาร์นะ อนุญาตให้ทำการถือศีลอดได้โดยไม่มีข้อห้าม ทำไมอ่ะเหตุผล เพราะไอ้คนที่มันถือเนี่ยมันไม่ได้ถือว่าวันนั้นมันเป็นวันอีดมันถือว่ามันเป็นวันที่9 9ของ Saudi ก็คือวันศุกร์9ของบ้านเราก็คือวันเสาร์ไม่มีใครบวชวันอีด ก็ไปดูสิอิบนุตัยมียะห์ก็ตอบไว้เนี่ย ทำไมอ้างอิบนุตัยมียะห์ล่ะก็เชื่ออิบนุตัยมียะห์ไม่ใช่หรอล่ะ ก็นี่ไงฉันบอกว่าต้องกันไว้เป็นพยานอิบนุตัยมียะห์อย่าไปทำลายความเป็นพยานของแกกันไว้เป็นพยานปากเอกนี่พยานคนนี้พวกแกเชื่อใช่ไหม อันนี้ดันไปฆ่าพยานไปเรียบร้อยแล้วแล้วจะเอาใครไปอ้างล่ะไอ้ฝ่ายเราไปอ้างก็กับพวกแกอ้างกันเองก็นี่อิบนุตัยมียะห์เป็นพยานปากเอกไปดูสิหนังสือมัจมุอะฟะตาวาก็เขียนว่า ตกลงพี่น้องสบายใจพี่น้องจะบวชวันไหนก็ได้ไอ้ของเราเนี่ยศุกร์ก็บวชได้เสาร์ก็บวชได้แต่ว่าอาทิตย์น่ะ หยุด วันนั้นต้องกิน นะ เข้าใจยัง